ห้ามกระโดดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ พี่มณฑาก็มาตัดกางเกงออเดอร์ลูกค้าอีกแล้วนะคะ ตอนเช้า ก่อนไปร้านเราก็ต้องมีการทำงานกันหน่อย สีเทาค่ะ ชุดเซ็ตสีเทานะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอขยายตรงริมนี้นิดนึงนะคะ พี่มณฑาก็เลยขยายออกมานิดนึง เพื่อที่ว่าลูกค้าไม่ชอบใส่ยางยืด เอ้ย ไม่ชอบใส่ซิปนะคะ ก็จะใส่เป็นแค่ยางยืดล้วนๆเลย แต่ด้านหน้าจะเป็นขอบนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยางยืดเหมือนเดิม แค่ลูกค้าไม่ต้องการใช้ซิป ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ ส่วนปลายขาก็เป็นขาตรงๆค่ะตัวนี้ เป็นทรงคุณนายขาตรง กระเป๋าด้านข้าง ซิป ซิปไม่มี อ่ะ ซิปไม่มี <laughs> ลืมค่ะ ซิปไม่มี อันนี้ผ้าเว้นไว้ให้เขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ ไซส์อ่ะ ไซส์ก็จะเป็น แอล เอ็กซ์ แอล ค่ะ แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ ตัวนี้ แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ นะคะก็ตัดนะคะ ตอนเช้าก่อนไป แพทเทิร์นก็จะหมดแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาทำใหม่ จะขาดหมดแล้วสีเทานะ สวยมาก บอกเลยผ้าสวยมาก เป็นผ้าลินินโปแลนด์ อ่ะ ทีนี้ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้มันคือด้าน เอ่อ ชิ้นด้านหน้า ชิ้น ชิ้นหลังอ่ะ มันใช้ผ้าเยอะ ก็เลยวางตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าก็วางตรงนี้ได้ แล้วตัวนี้ วางตรงนี้ได้ เอาด้านนี้แล้วกัน มันจะได้ขึ้นถึง วางตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องดูให้ตกใจนึกว่าแมวจะขึ้นมา ให้มันชายเสมอกันนะคะ นี่ประมาณนี้ ไม่ขึ้นนะคะลูก ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ต้องจ้อง แม่ทำงานเนาะ นั่งข้างล่างนั่นแหละ แล้วก็ตัด ตัดชิ้นนี้ อันนี้ชิ้นหน้า ตัวนี้เราจะตัดทั้งเซตเลยนะคะ ตัดเสื้อด้วย ลูกค้าต้องการเสื้อไหลเลยแบบน่ารักน่ารัก อาจจะมี ระบายแขน สั้นๆนิดๆตรงไหล่ตรงตรงช่วงไหล่เลยแบบนี้แล้วก็มีแขนระบายนิดๆประมาณนั้นนะคะ ให้ทางร้านออกแบบให้นะ น้องๆเขาใส่เสื้อไหลเลยสวยกว่าเสื้อมีแขน เสื้อไหลเลยก็ไม่ได้ใส่สวยทุกคนนะมันแล้วแต่ บางคนก็ใส่สวยบางคนก็ เลื่อนละ มือไปโดน บางคนก็ใส่เสื้อไหลเลยไม่สวย พอดีผ้ามันเป็น มันเป็นยางตรงเนี้ย เป็นยาง มันเลยขยับ อืม ส่วนตรงนี้นะคะ เว้นขึ้นมานิดหนึ่ง เพราะว่าเขามีหน้าท้องนะ ก็เลยเพิ่มตรงช่วงเอวนิดนึง ตัดด้านนี้ กะจะทำไหลเลยน้อยๆมีระบายชายแขนเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ระบายคอให้หน่อยๆอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่คือกระเป๋า ก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็มาตัดเสื้อตัดขอบ สีเทานี่สวยมากขายดีค่ะตอนนี้ที่ร้านก็ยังเหลืออยู่ตัวเดียว ที่ตัดไปขายเหลืออยู่ตัวเดียว ปัญหาเสื้อไหลเลย pattern pattern ค่อยได้เอากลับมาหรือเปล่า จากร้าน อุ๊ยขอโทษขออภัยขออภัยค่ะขออภัยคุณหนูนะคะ เหยียบเอาคุณหนูเลย เดี๋ยวลงไปหา pattern แป๊บ อันนี้ตัดเสื้อไหลเลยนะคะชิ้นหน้า ของลูกค้า แต่ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมี ระบายเล็กๆติดตรงนี้ด้วย ความยาวของลูกค้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ไซส์ สี่สิบสอง ขนาดไซส์นี้พอดีกับลูกค้าแล้วนะคะ แต่ว่าตรงแขนนี้เนาะ ตรงแขนนี้จะใช้วิธีนี้ค่ะ ขึ้นไปนิดหนึ่งนะ เพื่อจะได้ต่อระบายได้ง่าย แขนมันก็จะยาวออกไปนิดหนึ่งนะ คอก็เป็นคอแบบ คมๆปาดๆกว้างๆหน่อย ลูกค้าไม่ชอบใส่เสื้อคอแคบ อึดอัดค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ตรงไปได้เลย แล้วก็มาดักแค่นี้ ของพี่มณฑาเสื้อไหลเลย แต่พี่มณฑามีดัดทรงนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังเห็นไหมคะ วางพอไหม วางไม่พอนะ เนี่ยผ้าแบบนี้วางไม่พอ อันนี้เอามาทำกระเป๋าแทน ก็มาใช้มุมนี้ อันนี้เดี๋ยวกางเกงเรายังไม่ได้ตัดกระเป๋าใช่ไหม เราก็มาตัดกระเป๋าแทน เราก็ใช้มุมที่ใหญ่ มาตัดเสื้อ ฝั่งนี้กว้างกว่าก็ฝั่งนี้นะคะ ก็ต้องเลือกข้าง ตัวนี้ก็เป็น กางเกง อ่า เป็นกระเป๋ากางเกง อ่ะ นี้ข้างหลัง แต่ข้างหลังจะยกคอขึ้นนิดนึง เพื่อให้มันเป็นลักษณะปากค่ะ นิดนึงนะคะ รอบนี้จะทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมีผ้าเฉลียงเดินระบายค่ะนิดนึง จะน่ารักขึ้นหวานขึ้น เพราะมันเป็นสีพื้นใช่ไหมคะ มันจะดูเหมือนไม่มีอะไรเลย มันก็ดูไม่น่ารัก เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จก็ มาเช็คนะคะ ชิ้นหลังกับชิ้นหน้า เช็คดูว่าเท่ากันไหม ชิ้นหลังจะเล็กกว่าชิ้นหน้าหนึ่งเซนนะ เนี่ย เดี๋ยวต้องผ่าแล้วเย็บเก็บ แต่ตอนนี้มันจะเท่ากัน ถ้าแบบนี้มันจะเท่ากัน นี่นะคะ มันจะออกมาประมาณนี้ จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เก็บตรงนี้นิดนึง มันไม่ตรงกันนะ ตรงนี้ให้มันตรงกัน เสร็จเรียบร้อย ไหลเลย ทีนี้ เราเหลืออย่างหนึ่งคือกระเป๋าที่เรายังไม่ได้ทำกับขอบกางเกงตะกี้ กระเป๋าสองใบ นี่เลย ใช้เศษตรงนี้เลยค่ะ ทุบกันเข้าไป ง่ายๆ เวลาเราเย็บเองเราจะรู้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปก็ได้ตรงนี้จังหวะพอดี ตรงนี้ต้องโค้งลงมา ใช้กางเกงโค้งนะคะ อันนี้ที่เหลือเราก็มาทำชายกางเกงค่ะ เอ้ยไม่ใช่ มาทำขอบกางเกงค่ะ ขอบกางเกงโค้งนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ขอบกางเกงนะคะ ขอบกางเกงก็โค้งประมาณนี้นะคะ ก็โค้งนะไม่โค้งไม่สวย ไม่โค้งคุณก็อาย อันนี้ตัดจากขอบกางเกงเลยนะคะ เอากางเกงมาวัดเลย เป็นผ้าแล้วเดี๋ยวเราจะมีเกงอีกนะคะ เดี๋ยวไปนะคะ ขอบเสร็จกระเป๋าเสร็จ แล้วอะไรที่ยังไม่เสร็จ แต่ยังไม่ตัดใช้งานตรงอื่นให้เสร็จก่อน เมื่อเสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่ เราค่อยตัดเสื้อเพิ่ม นะคะทุกคน นะ เครื่องเสื้อเราก็เอาไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะที่สำคัญสั่นกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรานะคะวันนี้ไปก่อนค่ะจะไปร้านแล้วนะเดี๋ยวไปไลฟ์สดต่อที่ร้านค่ะบ๊ายบาย